ตัวไม่มีไข่ใช่ไหมไซส์นี้กี่บาทครับเนี่ย
ห้าบาท
เรียบร้อยดีครับ
ไซส์นี้ห้าบาทนะครับโอ้โห
ไม่มีไข่แต่ว่าเขามีใจนะลูกค้านะ
นี่ฮะ
ครับผม
น้ำจิ้มจะมีกี่อย่างครับพี่
น้ำจิ้มก็ตัวหลักเลยเป็นซีฟู้ดนะฮะ ครับผม
น้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ
อ่า เป็นตัวรองก็เป็นน้ำจิ้มหวานนะน้ำจิ้มไก่ปรุงรสนะฮะแวะกันสักหน่อยครับผมลูกน้อยกำลังโตฮะเมียกำลังท้องน้องกำลังเรียนนะครับคุณพี่
ครับผม ครับ นี่ อ่าครับผม
เห็นพร้อมเพย์อยู่ตรงหน้านะฮะคนละครึ่งในโทรศัพท์นะครับ
ชุดสุดท้ายแล้วนะครับ
ถ้าพร้อมเลยยืนอยู่ตรงนี้ฮะ
อร่อยจนกระทะสุดท้ายนะครับ
แวะซื้อก่อนนะครับผมก่อนที่เราจะรวยเลิกขายนะฮะ หรือจะแวะซื้อกันสักนิดนะครับเพื่อชีวิตที่ดีของพ่อค้านะฮะ
สวัสดีนะครับตลอนถ่ายคลิป YouTube นะครับ คลิปนี้ผมก็อยู่ที่ตลาดเซฟวันโคราชนะครับ
แทน
ก็อยู่ที่ร้านหนึ่งศูนย์แปดซีฟู้ด ปลาไข่ญี่ปุ่นนะครับของแท้นะครับ มาเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันนะครับ
ปลาทะเลนำเข้านะครับลูกค้าครับนำเข้ามาขายในตลาดเช่นเคยนะฮะ
โอ้โหครับ ขายดีนะครับทอดไม่ทันเลยนะครับพี่
เป็นวันๆครับ
เป็นวันๆด้วยนะ
ครับผม
<laughs> ราคามีตั้งแต่ห้าบาทจนไปถึง
บางวันก็ได้บางวันก็ไม่ได้ครับผม
สิบบาทเลยนะครับ ไม่มีไข่นะห้าบาทนะครับ
สี่สิบเนาะ ใช่ไหมถูกไหม
ปลาไข่หกบาทนะ
ใช่ไหม
แล้วก็
โอเค ขอโทษ
จนไปถึงไซส์ใหญ่
พักที่ได้ขอบคุณครับผม
สิบบาทเลยนะครับ
เอาสิบบาทสี่สิบ
สิบบาทกี่ตัวนะฮะ
โอ้โหฮะ
สี่ตัว ให้พี่ตัดไหม
ขายดีทอดขึ้นไม่ทันเลยนะครับ
แยกน้ำจิ้มใช่ไหม
มาไม่ทันจะหมดแล้วนะ
โอเค
เหลือเยอะไหมครับวันนี้
เหลือแค่นิดเดียวค่ะ
โอ้โหนะฮะ จะหมดแล้วนะครับ กี่โลครับวันนี้
อะไรนะ
วันนี้ห้าโลได้ฮะ
ใช่ไหม
ห้าโล
ใช่เหรอ
ร่วมยี่สิบโลละประมาณนะ
อืมครับ ประมาณยี่สิบกิโลได้เลยนะครับ
ได้ไม่เยอะหรอกค่ะได้ไม่ประมาณยี่สิบโล
อ๋อ
ตามที่รับมาได้เนาะ
ก็ ลังหนึ่งมันจะ
พร้อมเพย์ตรงนั้นพร้อมพร้อมจ่ายตรงนี้คนละครึ่งตรงนี้
เท่าไหร่นะลัง
อืมครับ
ลังหนึ่งยี่สิบแปดโลอ่ะแต่วันนี้ไม่ถึงลัง
ครับ ครับแต่ว่ามัน ตัวเล็กนะครับทุกคนนะครับ
อันนี้คือตัวไม่มีไข่
นี่ ตัวไม่มีไข่ใช่ไหมไซส์นี้กี่บาทครับเนี่ย
ห้าบาท
เรียบร้อยดีครับ
ไซส์นี้ห้าบาทนะครับโอ้โห
ไม่มีไข่แต่ว่าเขามีใจนะลูกค้านะ
แต่ไม่มีไข่ก็ได้
นี่ฮะ อันนี้คือไม่มีไข่นะครับ
เอาอันนี้ สี่ตัว
ตัวนี้คือไซส์นี้ห้าบาท
สี่ตัวตัดหรือไม่เฉพาะไม่ไข่
ตัดเลยราดเลย
นี่ครับ
เลย
เอาตัดพอดีไหมอย่าเลยดีกว่าแล้วตะเลิด ทานเลยนะ
ไม่อยากให้ถ่ายน้ำมันเลยอะ <laughs> เพราะว่าถ้าดึกแล้วน้ำมันมันก็จะประมาณนี้
ร้อนนะเป่าด้วยนะครับ
อืมครับผมโอ้แต่น้ำมันใสนะครับทุกคน อืม ถ้าตัวไม่มีไข่กับตัวมีไข่จะดูยังไงครับ
มันก็จะมีจุดที่เราสังเกตได้ง่าย แต่บางตัวเราก็ต้องอาศัยที่แบบว่าเราขายมานาน
จุด อ๋อ เราขายมานานนะ
<laughs> เพราะว่าบางตัวมันก็จะเป็นตัวเมียแต่
ร้อนอยู่อย่าลืม
ครับ
มันไม่มีไข่
พากันเป่า
นี่ครับ อันนี้คือจะเอาไปทำอะไรครับตัวนี้ นี่ครับ นี่วันนี้น่าจะเป็น ชุดสุดท้ายแล้วเนาะ
ด้านหน้า
เหลืออีกประมาณสองกระทะค่ะ
อ๋อยังมีอยู่เนาะ
เพราะว่าเราจะไม่เติมน้ำมันแล้วเพราะว่า
ครับ
เราจะเป็นน้ำมันเก่าแล้วทีนี้
อันนี้เป็นปลานำเข้าจากญี่ปุ่นเลยเนาะ
มันเป็นของแต่ว่าไอ้ที่ว่าตั้งชื่อว่าร้อยแปดสิบฟุตปลาไข่ญี่ปุ่นนี่คือญี่ปุ่นอ่ะจะเป็นประเทศแรกที่คนรู้จักในการกินปลาไข่
ใช่ไหม อ๋อครับครับ
ประมาณนี้
ก็เราตั้งชื่อมาจากญี่ปุ่นนะก็จะเป็นประเทศเจ้าแรกที่รู้จักปลาไข่
ค่ะ ใช่เพราะว่า
ครับก็เลยเรียกเป็นปลาไข่นะ
ใช่คนที่เขาปล่อย
ภาษาญี่ปุ่นเขาเรียกอะไรนะ
ชิชโมะ
ชิชมุนะ
ค่ะ ถ้าโซนอื่นก็จะแฮริ่งเคปลินอะไรแล้วแต่
อืมครับ
จากที่ค้นในอากูนะ
อันนี้คือเราใส่แป้งแล้วไปทำอะไรต่อครับ
ก็ชุบ
แรกๆช่วง
นะครับขออนุญาตนะครับ
แรกๆก็งงเหมือนกัน
อ่า
ใช่ครับ
อันนี้เป็นอะไรครับจุ่มอะไร
เมื่อก่อน
แป้งเปียกค่ะแป้งผสมน้ำ
แป้งเปียกนะแล้วก็จะเป็น
ก่อนที่เขาแยกให้
ค่ะ
เกล็ด
เกล็ด
อย่างสิบ
เกล็ด
ขนมปัง
เปอร์เซ็นต์
ขนมปังนะครับ
มีมาเปอร์เซ็นต์ครึ่งหรือถึงสองเปอร์เซ็นต์นี่ก็หนัก
ร้านเราขาย
แต่ตอนนั้นต้นทุนยัง
ที่นี่ทุกวันไหม
ทุกวัน
ทุกวันเลยนะครับ
ยังไม่ ยังไม่หนักหน่วงเท่าไหร่
แต่ว่าไม่ประจำเนาะ
มันก็พอ
ก็
ไม่ใช่ล็อกประจำเป็นเป็นล็อกที่แบบว่าต้องเวียนกันตลอดเลย
ไม่ใช่ล็อกประจำก็จะ ครับแต่ว่าร้านร้อยแปด
อย่างสิบเปอร์เซ็นต์เนี้ยมาสองเปอร์เซ็นต์สี่เปอร์เซ็นต์
มี
ซีฟู้ดปลาไข่ญี่ปุ่นก็จะมีร้านเดียวเนาะ
มาสม่ำเสมอกัน
ค่ะ
ครับ
เราก็เริ่มรู้สึกจะไม่ไหวแล้วแต่พอเราแจ้งไป
โอเคครับขอบคุณครับผมครับสวัสดีครับพี่
ครับสวัสดีครับผม
ครับพี่ชื่ออะไรนะ
ชื่ออั๋นฮะ
พี่อั๋นนะครับ
ครับผม
น้ำจิ้มจะมีกี่อย่างครับพี่
น้ำจิ้มก็ตัวหลักเลยเป็นซีฟู้ดนะฮะ ครับผม
น้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ
อ่า เป็นตัวรองก็เป็นน้ำจิ้มหวานนะน้ำจิ้มไก่ปรุงรสนะฮะที่เหลือก็เป็นซอสมะเขือมายองซอสพริก
ครับผม ครับ อืมครับ
แค่นั้นฮะ
นี่ผมจะถามว่าพี่ขายอะไรเนี่ยไม่เห็นมีเลยหน้าร้าน
ครับผมวันนี้ขายอาหารว่างนะตอนนี้
วันนี้ขายอาหารว่างค่ะเอาขึ้นไม่ทันค่ะ
<laughs> ผมเห็นพี่ติดป้ายหน้าร้านขายปลาไข่ทุก
ไม่ใช่ว่างธรรมดานะฮะว่างว่างครับผมว่างมากฮะ
เออ หน้าร้านบอกว่าปลาไข่แต่ว่าหน้าร้านไม่มีขายนะครับ
อ้าว ขอโทษจ้ะ บอกได้ฮะ
สั่งได้นะคะ
อืม
อ่า
ด้านหลังค่ะเอา
ต่อมา
ไซส์ไหน
โอเค
สั่งได้ค่ะ
เอาไม้เพิ่มไหม ครับ
งั้นมีมันอยาก จะขีด ขอตังค์หน่อย
อ่ะ จัดไป ครับผม
ลูกค้าเข้าไม่ขาดนะครับทอดไม่ทัน
ลูกค้าเอา
นี่นะไซส์ใหญ่หน่อยก็สิบบาทนะครับ
สี่ชิ้น
เอา
ยี่สิบแปดเนาะ ให้ผมตัดหรือไม่
ตัดเลยก็ได้ค่ะ
ตัดเลยเนาะแยกน้ำจิ้ม ถ้ายังไม่ทานนะ
ครับพ่อค้า อารมณ์ดีนะครับ
ครับผม แวะมาซื้อก่อนฮะ
รูปหล่ออารมณ์ดีนะครับไม่มีตังค์กินฟรียังให้เลยนะครับอันนี้ผมพูดเล่นนะ
ครับผม กินฟรีไม่ได้ฮะ
<laughs> อันนี้พูดหยอกๆนะ
ของเราไม่ค่อยอร่อยนะฮะแต่ก็พอกินกันได้นะครับลองดูนะฮะ
ครับผม ไม่รู้อร่อยไม่อร่อยนะครับแต่ว่าหน้าร้านนี่คือทอดขึ้นไม่ทันนะครับ
มาเจอจังหวะทอดทอดไม่ทันเฉยๆลูกค้า
<laughs> ขายดีจริงครับลูกค้าเยอะมากๆครับร้านนี้
ยี่สิบแปดของเราจากเจ็ดสี่ยี่สิบแปดฮะ
ค่ะพี่
ครับเหรียญก็ได้ครับขอบคุณครับผม โอเคครับ อันนี้ตัดไหมเอ่ย
ตัด
เฉพาะไม่ไข่นะ
ค่ะ
แยกน้ำจิ้มใช่ไหม
ค่ะแยกน้ำจิ้ม
โอเคแยกแค่น้ำจิ้มเนาะแต่ไม่แยกกันไปนะ
ยี่สิบบาทครับโอนนะครับ
ครับผมมาแล้วลูกค้าครับรอปลาด้วยจ้ะ เฉพาะห้าบาทไม่มีไข่นะฮะลูกค้าครับ
อืม
แต่ว่ามีใจนะลองหยิบดูนะฮะ
อืมครับผม
จัดไปครับ
อารมณ์ดีด้วยนะครับจัดไปครับหนึ่งดอกครับ
ห้าบาทสิบบาทเราก็เอาฮะช่วงนี้
<laughs> ใช่ไหมครับ
ครับผม
อ่าน้ำจิ้มนะฮะรสเด็ดซีฟู้ดเลยนะครับ
ครับผม
น้ำจิ้มแซ่บนะครับ
น้ำจิ้มก็ไม่ค่อยอร่อยฮะแต่ก็พอกินได้ครับผม
อ่าทุกอย่างพอกินได้หมดเลยนะครับ
ครับ
ไม่ได้อร่อยที่สุดนะครับ
ขอบคุณครับผม
แต่ว่าสุดที่นี่แน่นอนนะครับที่ตลาดเซฟวันนะครับร้านนี้
ครับผม
<laughs> ตัวที่ทอดขึ้นมากระทะนี้คือจะเป็นไข่หมดเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ครับผมเอาไข่ไม่หมดนะไข่มีฮะแต่เป็นตัวที่มีไข่ครับผม
อืมครับผมตัวที่มีไข่นะครับโอ
เป็นทุกตัวที่มีไข่
ครับผม
เคครับแสดงว่าผมพูดกับพี่เขาสื่อสารผิดนิดนึงนะฮะ
ไม่รู้ ไม่รู้ยูทูบเบอร์
อันนี้ตัดไหมเอ่ย
หรือว่าพ่อค้านี่ไม่รู้
แยกน้ำจิ้มไหม โอเค
อ่าเราก็ไม่รู้เราก็อาศัยถามพ่อค้านะครับ
แยกแค่น้ำจิ้มนะแต่ไม่แยกกันไปนะฮะ
ครับผม นี่นะครับพี่เขามาสองคนพี่ต้องไปด้วยกันอยู่แล้วครับ
ใช่ครับผมผมก็ว่างั้นแหละ ของเราเป็นตัวละแปดเนาะสองตัวนะโอเคแปดสองสิบหก กับยี่สิบสามสิบหกให้สามสิบห้าจัดไป
พ่อค้าอารมณ์ดีแบบนี้นะครับขายดี
ทั้งหมดแลกแจกแถมไปในตัวนะคะ
ครับผม
ครับน้ำจิ้มที่เขาบอกว่าไม่ได้อร่อยที่สุดนะครับแต่ว่าสุดที่นี่นะครับ
ครับ แล้วก็จะหมดด้วยแล้วฮะเหลือแค่นี้แล้วครับผม
จะหมดแล้วนะครับ
หมายถึงคนนะฮะคนจะหมดนะครับผม
คนจะหมดตลาดแล้วใช่ไหม
ครับ
นะครับ
ของเรา
ร้านร้อยแปดซีฟู้ดปลาไข่ญี่ปุ่นของแท้
ขอบคุณจ้ะ
บิ๊กใหญ่เลยครับบิ๊กบึ้มบิ๊กบึ้มนะครับ อ่า
แบบไหนดีฮะแวะมาชมกันก่อนนะผม ก่อนที่เราจะเริ่มขาย สี่สิบห้าสิบสุดท้ายผมตัดหรือไม่ ให้แยกน้ำจิ้มหน่อยครับโอเคที่ร้าน พร้อมเพย์อยู่ด้านหน้านะฮะ
บางตัวทำไมเอาเสียบไม้ครับ
อ๋อ มันตัวมันจะขาดออกจากกัน
มาตัวจะขาดออกจากกันเนาะ
ใช่
พร้อมเพย์อยู่ด้านหน้าคนละครึ่งในโทรศัพท์นะพร้อมเลยก็ยืน
น้ำมันไม่ได้ดำนะครับทุกคนนะเป็นสีแป้งนะครับ
มันไหม้
มันไม่
<laughs> มันแป้งมันเป็นฝุ่นแป้ง
ครับ เป็นแป้งเป็นเกล็ดหิมะนะครับ
แล้วเมื่อกี้มันตักขึ้นไม่ทันด้วยรอบนึง
นะครับนี่นะโอ้น้ำมันสีสวยครับ ร้านจากร้านสะอาดจากร้านสวยครับร้านนี้
สี่สิบลูกค้ารับมาหนึ่งร้อย ขอบคุณนะ ถ้าผมเก็บผมนี้ให้แต่ผมได้เก็บก็พอเห็นฮะ หรือจะรออีกกระทะหนึ่งก็ได้
อันนี้ไม่มีไข่
อ่าอันนั้นไม่มีไข่ฮะจะมีใจครับผม
ไม่มีไข่นะครับแต่ว่ามีใจ
ครับ ถ้าไม่มีใจลูกค้าก็คงไม่มาหาเรานะฮะ
นี่นะฮะ แสดงว่าผมมีใจใช่ไหมครับมาหาพี่นะ
ครับขอบคุณครับผม
<laughs>
หกห้าสามสิบลูกค้าตัดหรือไม่ฮะ แยกน้ำจิ้มใช่ไหมฮะ
ลูกค้าตัดไม่ตัดก็บอกพี่เขาได้เลยนะครับเดี๋ยวพี่จัดให้นะครับ
ใส่ไปเลยแยก
อืม
ถ้ายังไม่ทานผมแนะนำให้แยกนะฮะเขาก็ดูดน้ำจิ้มนะ สำหรับคน
ถาดที่หน้าร้านนี่คือพี่เอามาโชว์นะไม่ได้เอามาวางปลานะครับเพราะว่าไม่เห็นมีปลาวางอยู่หน้าแล้วอยู่ฐานนะครับ นี่ เอาไซส์นี้ห้าบาทนะครับโตๆเลยนะครับ อืมโตๆเต็มคำเลยนะครับ ถ้าใครไม่ตัดนะครับ
ต้องผ่าตัดเอามือลงไปอย่างนี้ไหมคะ เอาได้ไหม
<laughs>
เอาเอาไว้ก่อนค่ะเอาไว้
เอาไว้ก่อนครับ
เอาเอานิ้วไว้เอานิ้วไว้ทำพรุ่งนี้
ถ้าเอาลงได้เนี่ยผมว่าเป็นคนแรกใน
สุดยอดแล้ว
ในโลกเลยนะ
จากทำได้เหมือนกันแล้วนะ
นะครับผมผมก็อยากผมก็อยากให้พี่ลองอยู่นะ อาจจะเป็นช่องแรกเลยนะครับที่ถ่ายแล้วร้านค้าเอามือลงน้ำร้อนได้นะ โดยที่ไม่ใช้ไอ้เอาเรียกเขาเรียกอะไรนะ
ไม่ใช้สตันใช่ไหมไม่ใช้ตัวช่วย
ตะแกรง
ตะแกรงนะครับ
เคยเห็นเคยเห็นต่างประเทศ
อืมอืม
เคยจะมีเห็นลุงที่ว่าขายไก่ทอดค่ะแต่ว่ามาก่อนเราไม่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 เสี่ยงดีกว่าค่ะ
ไงเขาเอามืออะ ใช่นั่นแหละ มัน
ลูกค้ารับแบบไหนดีครับผม
แต่บางทีอ่ะบางทีถ้ามันเป็นทอดอะไรที่มันเป็นแป้งเป็นน้ำน้ำก่อนอ่ะมันจะเอาลงได้อยู่นะ
จ้าลูกค้ารับราคาไหนดีตัวเล็กก็ ตัวเล็กไม่ค่อยมีแต่ตัวกลางพอมีให้ฮะ
นิดนิดน่ะ
อืมครับ
กลางนี่คือเจ็ด โตที่แปดแล้วโตกว่าที่สิบ
ใช้เวลาทอดประมาณสี่ห้านาทีก็เสร็จเนาะแม่ค้าเนาะ
ประมาณเจ็ดนาที
ร่วมเจ็ดนาทีฮะ
เจ็ดนาทีนะ
ค่ะ
ครับ
บางรอบก็ถึงสิบนาทีฮะอยู่ที่ขนาดตัวมาอ่าอยู่ที่ขนาดปลามาในแต่ละรอบ
นี่ครับไซส์นี้ประมาณ
รวมไซส์ค่ะ
อันนี้คือรวมไซส์
ตัวเมียเราจะรวมไซส์ตลอดเลย
ครับแต่ว่าเราจะเอาไปแยกอีกทีที่หน้าร้านใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ่าจะเตรียม แยกน้ำจิ้มเนาะ ครับ
นี่นะคะจะหมดหมดแล้วนะคะ
ก็ร้านค้าก็ ใจดีให้เรา
กระทะนี้ ในในกระมังนี่คือกระทะสุดท้ายแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะอันนี้
นี่ฮะ
นี
สุด่ท้าย
มาถึงกระทะสุดท้ายเลยครับ
หมดแล้วนะคะใครมาช้า
อร่อยจนกระทะสุดท้ายนะครับ
<laughs>
ใครมาช้าก็ไม่ได้ทานนะคะเพราะพ่อค้าขายอาหารว่างค่ะทอดขึ้นไม่ทันเลยนะคะ
อันนี้เป็นแป้งอะไรครับขอถามหน่อย
แป้งทอดกรอบทั่วไปแหละค่ะ
แป้งทอดกรอบทั่วไปนะครับ
ใช่
ก็แม่ค้านะครับทางร้านก็ใจดีนะครับ บอกไม่กักเลย
<laughs> ไม่กักเป็นบางอย่าง
ไม่กักเป็นบางอย่างนะ
มีขายสูตรขายแฟรนไชส์ไหมคะ
<laughs> เคยมีคนมาถามแต่ผลสุดท้ายเขาก็ไม่มา
ไม่มาใช่ไหมื
อ ม
เพราะว่าบางอย่างมันก็ไปเปิดใน YouTube ได้ไง
อืมครับใช่ครับ
มันมัน
อ่าเดี๋ยวผมพามาดูเขาใส่
มันเทคนิคก็คือแล้วแต่จะปรับเปลี่ยนกันเอง
เป็นแป้งน้ำนะครับ
ซื้อกันสักหน่อยนะครับลูกน้อยกำลังโตนะฮะกำลังกำลังท้องน้องกำลังเรียนนะครับผม
แล้วก็เกล็ดขนมปังนะครับ อันนี้ขอเบอร์โทรร้านหน่อยครับมีเบอร์โทรร้านไหม
ศูนย์เก้าแปดค่ะ
ครับ
หนึ่งเก้าหนึ่ง
หนึ่งเก้าหนึ่ง
ค่ะ ระวังตำรวจนะหนึ่งเก้าหนึ่ง
<laughs> แล้วก็อะไรต่อครับ
หกหนึ่งหนึ่งสี่ค่ะ
ครับผมนะฮะก็โทรมาสอบถาม ได้นะครับร้านเปิดไม่เปิดเนาะ แต่น่าจะเปิดทุกวันนะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เป็น
ลูกค้าต้องการราคาไหนกันครับ
ชุดสุดท้ายแล้วนะครับวันนี้
มาชมกันก่อนฮะ
โอเคครับขอบคุณครับผม
ค่ะพี่
นี่คัดไซส์เริ่มคัดไซส์แยกไซส์อะค่ะ
อ๋อ อันนี้พี่เขาทอดรวมมานะพี่ก็จะมาแยกไซส์นะครับ
ครับผม
ใช่
แยกแบบ ขั้นเทพนะครับ
แยกแบบมั่วเหมือนกันแล้วครับ
<laughs>
ก็ไม่ถึงกับได้เป๊ะๆครับผม
ครับผมอันนี้คือสายตาแบบ
ครับ
ตาดีได้ตาร้ายเสียเหมือนกัน
อืม
บางทีหยิบให้ลูกค้ารู้สึกว่ามันเล็กไปเราก็ปัดลงไปหกอ่าเราก็หยิบตัวใหม่แทนให้ลูกค้าไปครับผมประมาณนั้น
อ่าครับผม นี่คือเป็นเทคนิคการค้าขายนะครับเป็น อาชีพนะครับแล้วก็เป็นเทคนิค เป็นเป็นประสบการณ์นะครับ <laughs> จะ
ก็ไม่อยากให้ลูกค้าเครียดกันมากมายฮะ
อืมครับผม
ทำงานก็เหนื่อยกันพอแรงแล้วครับผม
สโลแกนพ่อค้าอะไรนะ
สโลแกนพ่อค้าอะไรนะครับ
อะไรเหรอ
มีไหม
อ๋อ
อ๋อ แกพูดแล้วเมื่อกี้ครั้งหนึ่งค่ะ
ผมผมลืมแล้วฮะ
ผมลืมแล้วนะครับ
ช่วยซื้อหน่อยครับช่วยซื้อหน่อยครับ
แวะกันสักหน่อยครับผมลูกน้อยกำลังโตฮะเมียกำลังท้องน้องกำลังเรียนนะครับคุณพี่
นี่ อ่าครับผม
สินค้ารับประกันความอร่อยฮะ
อ่าลูกค้าช่วยช่วยพี่เขาหน่อยครับ
ซื้อไปแล้วไม่อร่อยไปปล่อยกันได้เลยนะฮะ
ลูกสองเมียสาม
ลูกคนเดียวครับเมียคนเดียวครับผมไม่กล้ามีเยอะฮะ
<laughs> ไม่กล้ามีเยอะเนาะ
ครับผม ถามว่าอยากมีไหมฮะ
นี่ เดี๋ยวนี้คือผมหยอกหยอกพี่เล่นนะ
ห้าตัว ตัดหรือไม่ฮะ แยกน้ำจิ้มใช่ไหมคุณพี่
เอามาเลยค่ะ
ราดเลยเนาะเอาราดพอดีไหมฮะถ้าราดไปเลยนี่ไกลนะครับ
เอาพอดีก็ได้ค่ะเอาตรงนี้แหละค่ะ
โอเคครับผม
เอาตรงนี้เลยนะครับ
เอาตรงเซฟวันเลยค่ะ
ตรงเลยเซฟวันนะครับ พ่อค้าสายฮาเลยครับคนนี้ คนนี้ครับมาแน่นอนครับปีนี้
เท่าไหร่คะ
สามสิบห้าบาทครับขาดตัวครับผมแต่ไม่ขาดใจนะฮะ
อืมครับผม ที่เข้ามาสองคนนะครับ
โอเค
ไม้สองชิ้นนะ
มาสองคนผมให้สองไม้เลยขอบคุณครับคุณพี่จ้าขอบคุณครับผม
เนี่ย
สามไม้นี่จะเป็นไรไหมคะ
สามไม้ ไม้หนึ่งแถม
ไม้แถมแถม
แปดสี่สิบครับคุณพี่ให้ผมตัดไหม
โอ้โหพี่
แยกน้ำจิ้มน้องคุณพี่เนาะ
สั่งได้นะคะ
ขายแบบนี้พี่จะรวยไปไหนเขาเนี่ย
ไม่ขายยี่สิบ ตัดไหมล่ะ โอเค
อืม
ก่อนกลับเนาะแจมเนาะ ลูกค้าเลือกรอผมก่อนนะฮะ สำหรับห้าบาทไม่มีไข่นะถูกใจก็ลองเลือกกันดูนะฮะ
ครับ
ไม่มีไข่แต่รับประกันว่ามีใจแน่นอนนะฮะ
ตั้งแต่ ตัวหกบาทจนไปถึงสิบบาทจะมี ไข่นะครับ ถ้าตัวละห้าบาทไม่มีไข่แต่มีใจนะครับ
อันนี้ให้ผมตัดไหม
ตัดค่ะ
แยกน้ำจิ้มเนาะ
ค่ะ
โอเค ยี่สิบเอ็ดเราเอาพี่ให้ยี่สิบครับจัดไปฮะ
ขายดียิ่งกว่าแจกฟรีเลยนะครับพี่
ครับผมถ้าเป็นโรงทานผมว่าดีกว่านี้อีกฮะหมดเร็วกว่านี้อีก เพราะเมื่อก่อนเคยครับเคยไปทำโรงทานที่บ้านฮะ
แป๊บเดียวหมดเลย
ครับผมถ้าขายดีอย่างนั้นนะผมรักตายเลย ทำไม่ทัน เอาคนไปช่วยเตรียมหลานไปช่วยสองคน พี่น้องอีกทั้งหมดเราทำกันสี่ห้าคน
ทำไม่ทันนะ
ไม่ทันครับถ้าเป็นโรงทานไม่ทันไม่ว่าอะไรครับทุกอย่าง ขอบคุณครับผมให้ผมตัดไหมแยกน้ำจิ้มเนาะ คุณลูกบาสนะ
ไซส์นี้กี่บาทพี่ตัวเท่าไหร่
มีไม่ไข่
ไม่ไข่
ไม่ไข่สองโต แล้วก็มีไข่สามตัวครับผมตัวละหกฮะ สิบแปดเป็นกับสิบเป็นยี่สิบแปดอ่ะพี่ให้ยี่สิบห้าครับจัดไป
อ่าราคาลดอีกแล้วนะครับ
ลดอีกแล้ว
ครับผมสาวๆเราจะลดให้ฮะ
อ่า
แต่ผู้ชายหนุ่มๆวัยรุ่นเราก็แถมให้เพิ่ม
ครับผม
ครับผม ที่เหลือก็
เมียถืออะไรมาพี่ด้านหลังอะ
อ๋อเขาจะตัดปลาฮะตัดปลา เข้าใจกันนะเข้าใจกันดีฮะ เข้าใจดีฮะแต่ก็ตีกันทุกวันนะผม หยอกครับหยอกหยอก
หยอกนะครับหยอกนะครับ
ครับผม
อ่า
ขายของยังไงไม่ให้เครียดค่ะเนี่ยสโลแกน
นี่ครับขายของยังไงไม่ให้เครียดนะสโลแกนทางร้านพี่เขาแล้วก็ขายยังไงให้ขายดีขายดีแบบนี้นะครับ
ครับขอบคุณครับผม ครับขอบคุณครับ
ใครที่
ขายสุกตลอดเลยค่ะเชิญก่อนนะคะเลือกได้เลยค่ะ
แสดงว่าจันทร์ จันทร์อังคารพุธพฤหัสแล้วก็เสาร์อาทิตย์ไม่ขายใช่ไหมขายแต่ศุกร์อ๋อ
อ่าขายวันศุกร์อย่างเดียว
สินค้ารับประกันความอร่อยนะฮะซื้อไปแล้วไม่อร่อยลูกค้าเอาไปปล่อยกันได้เลยนะครับผม ด้านหน้าด้านไหนด้านซ้ายด้านขวานะครับหัวซ้ายหัวขวาเข้ามานะจ๊ะ
สินค้านำเข้าจากเกเข้ามาขายในตลาด
ซื้อกันวันนี้ผมแถมฟรีถุงหิ้วหนึ่งใบนะฮะจากใจเหมือนเคยนะครับผม
สินค้านำเข้า
สินค้านำเข้าครับลูกค้านำเข้ามาขายในตลาดเนี่ยนะฮะ
อืม
ยี่สิบเนาะพี่ตัดแยกน้ำจิ้มฮะไม่เอาไม้ใช่ไหมพี่ ไม่ไม่
สินค้านำเข้านะครับนำเข้ามาขายในตลาดนี่เอง
ครับผม แวะซื้อก่อนนะครับผมก่อนที่เราจะรวยและเลิกขายนะฮะ หรือจะแวะซื้อกันสักนิดนะครับเพื่อชีวิตที่ดีของพ่อค้านะฮะ หรือจะแวะซื้อกันก่อนเลย หรือจะซื้อกันสักหน่อยลูกน้อยกำลังโตเช่นเคยนะครับผม
อืมครับผม
ขอบคุณครับ
ลูกน้อยกำลังโตนะครับ
ซื้อไปก่อนค่ะอยากกินไม่อยากกินไปถึงบ้านเดี๋ยวก็ไม่เหลือเองค่ะหมด
ขายดีคนเดียวเลยนะ
ครับขอบคุณครับเฮีย
ถึงถึงขั้นจะ
ครับผม
มีคนแซวแล้วนะคะ
ขายดี เจอพ่อค้าด้วยกันเซลนะครับ
ขายดีคนเดียวเลยใช่ค่ะ
โอเคพี่สำหรับวันนี้ผมก็ขอบคุณพี่มากๆเลยนะครับ
โอเคขอบคุณครับผม
ครับผมอ่าก็อย่าลืมแวะมาอุดหนุนนะพี่นะ
จ้า
ตลาดเซฟวันโคราชเนาะก็ขายทุกวันนะครับ
ครับผม ครับ
รับรองนะครับไม่ผิดหวังนะครับ
แต่
อ่าสำหรับทีนี้ผมก็ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วก็รับชมนะครับก็ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ